ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยแล้วค่ะมือนี้แอดก็ได้มา บ้านปูลายเนาะค่ะมาตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ไป รับฟังจากปูลายเนาะค่ะว่าสิได้แนวทางตัวใดเนาะค่ะ
เจ็ดนี่เข้าเนาะก็สัญญาว่าคันบ่เข้าผม
โอ้ อย่ามาอย่ามาบอกเลยเนี่ย
จะมา บัดนี้มันเข้าสิได้ว่าผมก็ได้มาตัว
โอ้เอาเอาเอา เมื่อนั้นสมหวังมาส่วนไปผับปลา
ครับผม
โคราชอ้อนชัยภูมิบ่บ่ประการไม่ได้ไปหรอกสมหวังไปผู้เดียวแล้ว
ครับ
เออนี่ก็ ฝันว่างได้ละเบิ้ง
อ้าวเหมือนกันนี่ฝันเอาสมุดเดี๋ยวมาบ่เนี่ย ฝันตรงวัดโลนบ่บัดนี้
ฝันมือก้อนนี่
เมื่อก่อนหลังจากเลขออกได้
หลายมืออยู่
หลายมื้อเลยเนาะ
เออ
เมื่อก่อนนี่มันวันที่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 สิบ
มันหนัง
ที่สิบห้ามั้ง
มันเป็น เป็นตัวหนังสือสี สีเขียว
งวดเนี่ย
แล่นไล่ไล่ไล่มาหยุด มาหยุด
โอ้งวดนี้เป็นตัวหนังสือสีเขียวแล้วนี่มาอยู่
จังว่าเป็น สีมันเป็นสีเขียวจังว่าแปลกอยู่เลย
ครับผมแปลกก็คงวัดเนาะ
อันอันนั้น เลขแล้วยังตีง่ายไหมกระตากระตาเนี่ยมันพิสดารว่ามีเจ็ดคนผู้หนึ่งจับเริ่มจับมูหลุดออกมาผู้หนึ่ง
โอ้รถมาผู้หนึง
มันก็เป็นหกหนึ่งแล้วมาคิดบ้างโอ้
โอ้เนาะ โอ้
กระตาไหม
เขาตีบ่แตกเลยเนาะปูเนาะ
เออเจ็ด เจ็ดเจ็ดอันบ่ผู้ยิ่งที่บัดย่ายนี่จับจับน้ำมูบ่ท่านเดียวออก
อืม
ยืนเทอเลอร์อยู่ กะตีก็เร็วแล้วมันตีง่ายบ่
อ่า
หก หนึ่งตอนตัวเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเท่านั้น
อ่าเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเนาะ
เออก็เท่านั้นล่ะบัดนี้เล็กน้อยลงปองนี่
คือตีตีตี ตีบ่สวดตีบ่แตกอ่า
ตีเอออันบัดที่นี่คันคิดว่า
กับ
ผู้ละ มันก็เคยคิ้วเลาะเลขที่ออกพุ่นละ
กับนี่ก็คือมาตาม
เอา
เอาแนวทางไปก่อนเนาะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็จะได้มาสรุปกันอีกอยู่
เออ บัดที่นี่ก็ได้ เขียนไว้ดู
เอา
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
โอ้เลขเป็นเลขเป่าข้างหน้าด้วยนี่
บัดที่นี่อันแรกไล่มานี่จำได้ตัวเดียวอ่ะ จำได้หกสี่
หกสี่
ตัวท้ายมันเขียวเขียว
โอ้เขียวเขียวหกสี่
เออหกสี่เอาเท่านั้นละ ได้เท่านี้
เรียนได้ได้มาที
บ่ได้ตียากเลยนี่ มันมาหยุดเออมันแล่นมาก็ยังคอมพิวเตอร์เนี่ย
เห็นเห็นเป็นตัวเลยโอ้ง่ายๆอ่าโอ้
อ๋อว่ะ
บัดนี้
พิจตัวหนังสือเขียว
บัดนี้ก็สิบ่พลาดได้เนาะบัดเนาะ
ก็จังว่าแม่นนะ
<laughs>
เอาอันนี้มาให้เห็นบ่
ครับผมให้กิน
เด้ ออายุมันควรยืนเด้อ
ซื้อมื้อนั้นผมมาแล้ว
อ่าเจริญรุ่งเรืองเลือดด้วยสวยสุขความเจ็บไรความไฟใหญ่มี
ครับผมผมมาเมื่อนั้นเมื่อเมื่อก่อน ผมซื้อจากกินเย็นมาอย่างดี มา
น้องสาวฟังอยู่
บออยู่
น้องเมียเด้อ
งานศพพระเจ้าสุสการพอดี
น้องเมียได้ขายของอยู่
ครับผมโอ
น้องย่ายอยู่เฮียนเด้อ
้ ครับผม
เออละ น้องคนที่สามที่สี่แล้วล่ะ
น้ำไม่อย่างก็น้อน้ำไม่อย่างก็น้อว่ะ
สว่าง
ก็สว่างว่าเออเออนี่นะนี่นะว่าหนูจำสีได้จำขวดได้
โอ้ยมันขึ้นเอาเขาขึ้นนั่นได้สามสิบสี่สิบนี่ล่ะเขาปนยา
โอ้สี เจ็ดซับเรียบร้อยแล้วเนาะบัด
เออได้บ่หลายก็มันตามมันว่ามันหญ้าท่วมมันได้ให้ไง
ครับได้ทำได้เขาก็เอาทำนั้นครับผม
ให้ไงสามไร่เนี่ยมันได้ตัวนั้นล่ะ
อืม
แต่มันมีให้ไงก็ไม่น่าติดห่วยเนี่ย
อยู่หันกับสีแล้วเมื่อวานนี่
เออได้เท่าไหร่
ได้หกสิบสี่ถุง
โอ้
เขาใหญ่
กินมาเบิดแล้ว
อ่าเขาเจ้าอีกตั้งหากเขาดอตั้งหาก
กินแต่เขามีราคา
กับของไม่ค่าคือเขาไปเก็บไว้กิน
ฝันแปลกโยฝันว่าเด็กน้อยตัวผมเมื่อเนี่ย
ครับผม
หำหำกระทอในบักละแมว
โอ
ดิ้น้เงี้ยวเงี้ยวจับมาว่างไว้จังไง ป้องก็ที่ว่างไว้ป้องนี่ มันจังบ่กิ้งตกพวกหมายน่ะในคำฝันน่ะ
โอ้เขาจะมาเก่งมาเก่งมาก
เออว่างปั๊บก็ไว้จังไง ปั๊บลงไปแล่นไปหมาคาบกินซ้ำ หมาก็หากะหกกันตีไปแล้วนะนี่บัดมาตีกันตีว่าป้องเป็นแปดจังไงเป็นหนึ่งรถง่ายๆ
อืม
เออแปดหนึ่งรถเข้าไป
ครับผม กับแปดหนึ่งแล้วเนาะ
เออตียังไง บัดที่นี่ก็ได้เท่านั้นล่ะ
ก็เขาก็ ครับ บัดนี
เจ็ด้เจ็ดหนึ่งกับหกสี่นี่มันแลนมามาหยุด
ที่
อ่า
ครับ
อ่ามาหยุดแต่ว่าปุลาแต่เก่ามันคิวกับล้อเลขที่ออกปุลา
ก็คือ
อ่าจังมาไหม
เอาเป็น
เออ
วันที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ายังมา
เอายี่สิบเก้าไปมาเนาะมาสรุปโค้งสุดท้ายเนาะ
เออ ยี่สิบเก้ามา
ครับผม
อ่ามันเปลี่ยงหน่อย ของสมหวังเอาไว้นี่ได้ของดีเพิ่นน่ะ ผู้ทวด อันอันนั้นเห็นน้ำเพิ่นเอาไปอันกลัด
ครับเห็นเนาะ
เออนั่นละเอาไว้นี่ละ
เอาไว้นี่บ่
อีหยังล่ะ
ดาบ
กริดกริดเออกริด
ไอ้คิดคิดนะคิด
เพิ่นมา
เอาคิด
มาใจจิต พ้นมาจากดินจากดอนนะ
ครับผม
เออ เพิ่นเบิ่งส่งด้วยน่ะไปไปทอดกฐินเป็นแต่อยากอายคนบ่หมาไม่รู้อันกัดส่งขาดขาขาดแน่เว้ย
เออ
พูดน่ะ
เดี๋ยวนี้เศร้าเก็บแล้วบ่
ส่งจะได้ มัน มันปวดอยู่ที่แรกปวดเนี่ยทางใน
อืม
โอ้ยแต่มันเข่ามันจังตัวนี่วะ
ไอ้ในหนังเหนือพอดีจี
ก็แม่เข่าในฉีดยานะ
ครับผม
ฉีดยาเลย มันเวลาน้ำน้ำเย็นนี่
ครับท่านผู้ชมซึ่งผู้คนกับฝันใดตอนเนี้ยนะฮะ อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมมาจะขึ้นหน้าปกหน้าจอให้ดู
เจ็ดเจ็ดหนึ่งกับหกสี่เท่านั้นละ
ครับ
มันท่านไก่
อ่านี่ครับท่านผู้ชม ซึ่งผู้คนกับ ฝันตอนเนี้ยได้เป็นตัวเลขสีเขียวลอยมานะท่านผู้ชม อ่างวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันสิบสี่ก็ได้มาเจ็ดเจ็ดหนึ่ง กับหกสี่
เออนั่นแหละ
นะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกสี่ ตัวสุดท้ายเห็นเป็นสุดท้ายคือหกสี่นะพี่น้องอ่าแคปหน้าจอไว้ครับคุณผู้ชมแล้วก็พิจารณาวิเคราะห์กันนะครับผู้ชม
แม่มันนั่นมากแต่บาท
นี่ครับ บ้านสวนพระรวยครับคุณผู้ชม เจ็ดเจ็ดหนึ่ง หกสี่งวดประจำวันที่หนึ่ง เดี๋ยวครับผู้ชมเดี๋ยวผมออกมานี่เพราะว่า ปวดหัว ไว้แจ้งนะครับผู้ชมเดี๋ยวชัดเจนนะครับ ครับงวดประจำที่หนึ่งผู้ได้กบ พี่สีห้องนะครับผมผู้ได้กบพี่สีห้อง ได้ฝันต้องงวดนะครับงวดที่แล้ว
โอ้ยตะกี้ว่ามันจับว่างในฝัน
ฝันได้
อ๋อค่ะ
ฝันได้เจ็ดเจ็ดห้าสามบ่
ถาม งวดไหน
งวดที่กี่
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสองเอาครับผมเจ็ดห้าสองอ่าได้กลับขึ้นไปเบิ้งคลิปย้อนหลังกันนะครับผมท่านผู้ชม
ฝันดีคักบ่ พ่อตะกี้
อ่าแอดมินได้ถามอ่าท่านผู้ชมได้เห็นกันนะ
ฝันได้เป็นโตโอ้ยหาที่หนึ่งเขาบอกมาอยู่แค่หลังนี่กะ
เจ็ดห้าสอง ที่ยังเห็นแล้วก็ได้แต่จาก
ค่ะ
หลังที่พ่อสอ
ที่แน่ๆกลับไปเบิ้ง
หาศูนย์มาอยู่นี่
ผีสิงของปูไร่
จ้ะ
ของเก่าแก่ก็เลย
หลานพ่อที่บอกเลขหาสี่ศูนย์บอกคนนำเด้อ
ก็เลย ก็จะได้แต่ว่าหา
เลยย่างบอกเมื่อเลขออกพอดี
เจ็ดห้าสอง เพิ่นกะเห็นเอาเจ็ดหาเจ็ดแล้วผม
ค่ะ
ออกมากะ
อ่า
หาสี่ศูนย์
ทีนี้งวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันหกสิบสี่
อยู่วัด หาสี่หนึ่งก็ตึก
จะ
ขึ้นสวรรค์น้ำปูสมเนี่ย
จะได้
ยังว่าหากเพิ่นจะได้ถ่ายรูปกับปู
มา ต้องงวดแล้วนะครับ
อ๋อกับปู่สม
สมเนี่ย
จด
นั่นอันตอนพ่อบวช
นะครับก่อน เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อ้วน
หกสี่
มันอ้วนใหญ่ตะกี้
ค่ะ
ลงสิบหกโลพุ่นน่ะนี่
ค่ะ
ตะกี้หันใจยาก
ที่
แต่บวชมัน
แน่ๆก็คือ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มันเป็นวันที่
ค่ะแม่น อัน
วันที่
พ่อบวชอยู่วัดใดตะกี้
บวชนี่ล่ะเที่ยวไปสันเขากับปู่สมล่ะวันนี้
ยี่สิบเก้า
จ้ะ
อัน คุ้ยก็สร้างใช้วัดได้น่ะหมื่นหมื่นบาท
ธันวาคม
จ้ะ
ย่ามเพิ่นบุญกุศลใหญ่เพิ่นก็คุ้ยมันมันหนักมันบ่ได้ดอกอยู่หน้ากุฏน่ะ
จ้ะ
อ๋อสไปบวชมันก็สร้างห้องน้ำหมื่นกว่าบาทสร้างคุ้ยนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
กับสร้างพระสังฆจายสองพันสามอย่างบวชเข้าไป
จ้ะ
สุดท้ายก็จะเป็นตัว
ค่ะ
ได้คักได้แน่กัน
ไม่ ก็เป็นของแม่
ชอบฝันแปลกๆ
จ้ะ
ได้ปั้นสร้าง เนี่ยหลังใน มันมีน้ำสิบูชาได้ขึ้นออก
จ้ะ อ๋อปั้นช้างบ่
เอาดินเหนียวปั้น
อ๋อค่ะ
สองตัวได้ไปบูชาทุกศีลลาบัดเนี่ย
ค่ะ
เอ้ามือนั่นเลขสิออกมันนี่หยังอ่ะขึ้นมาเฮี้ยนกูว่ามันไกลก็เลยย่างไปซองเบิ้ง
ค่ะ
มันสร้างอันปั้นอยู่น่ะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กขึ้นมาห้าเก้าห้าเก้าถึงซ้ำ
จ้ะ อ๋อ
<laughs> ก็ฟันแปลกๆเออ
<laughs> ไปบอกตามไปบอกว่าจ้ะ
เออสร้างที่บูชาขึ้นมาบันได
อืม จ้ะ อ๋อ
เอ้าสร้างกูปั้นอยู่พี่คือไปขึ้นมาได้นี่ อะไรวะ บอกห้าเก้าก็ถือบ่ได้กลับซ้ำ
จ้ะ
เออ
อ๋อดีเนาะ
เก้าห้าห้าเก้านะมันบอก
จ้ะ
พอดีกะ ได้เป็นโต ไปหกแปดแปดหกแปดหาสี่หนึ่งสองเสียตัวหนึ่งคุ้ยไปบอกหาสี่หนึ่งก็ถือ อยู่หน้าทงนี่กะ สองสองศูนย์
จ้ะ
ถือเบิดทั้งสามโตอยู่วัด ศูนย์สามเจ็ดขึ้นสวรรค์นั่น เจ็ดสามศูนย์
ค่ะ
มันออกสี่สามศูนย์ขึ้นสวรรค์ลงลงขึ้นบาดาลกับปูนี่
จ้ะ
เพิ่นเอิ้นลงขึ้นบาดาลนะเบิ้นสี่เจ็ดก็ถือ
จ้ะ
ชอบฝันแปลกๆคือกระตาน่ะกระตาแล่นได้ผู้เฒ่าอยู่ในหัน กระตาหกอันมันมีแนวหลากแนวหยังได้แล้วน้ำกุนไหลลายเอาเอาผู้เจ้าสิไปหยังสิไป ไปหาเขาท่าน
จ้ะ
ผู้นึงจับจับมู จับกระตามูว่าถือหลุยปุ๊บเสด็จขึ้นลุกขึ้นเอาไม่จันมาไปหยังสิไปหาเขากระตีได้เลยกะกระตามัน มันขึ้นผู้นึงมันก็เป็นเหลียวหกอันบ่
จ้ะ
กับผู้ยิ่งผู้นึงขลาดลุกขึ้นกับหกนึงก็ก็เลยบอกตีไปดอกก็เลยตีเท่าไรล่ะ
จ้ะ
เจ็ด เก้าเจ็ดสี่บ่เออเก้า
จ้ะ
นั่นละ เก้าหกสี่ ว่าผู้เฒ่าที่ว่าท่าน ก็ฝันแปลก นี่หลังนี้ก็ฝันแปลกหลายเที่ย คืนนึงก็สมหวังมากวดนี่อ้อมแยกกันนอนนี่
ค่ะ
พญานาคยกหัวบอก เก้าหากระทึก
จ้ะ
เออเก้าหา พญานาคเว้า
จ้ะ
ตัวหนึ่งกับแปดสี่บ่ได้อยู่นี่ละ
โอ้ภูมิดีอยู่เด้อเนาะปู่เนาะ
คันอัน คันไม่ซื้อถึงหลายงวดแล้วก่อนของพรรษาก็มาบอกหกหกเก้าก็ออกบ่ซื้อมาว่าว่าว่าท่านซื้อจักบาทได้เลขอะไรมาแต่ของพรรษาบ่ซื้อจักเที่ย
จ้ะ
ก็ต่อมากะมันออกสองเก้าบ่
ค่ะ
ที่มันไอ้ไข่น่ะไปบอกคือจังคนเว้านี่สิบเก้าสิบนั่นไอ้ไข่
อ๋อ
ยืนอยู่เด้ดำๆองค์ดำๆไอ้ไข่ได้เนี่ยนบพนมมืออยู่นี่
ว่า โอ้ไข่ จ้ะ <laughs>
ออกตัวไหนบัดออกสองเก้ากินใจแต้มนึง เออ
อ๋อ
โอ้สอบบอกแปลกๆเก้าหกเก้าห้าเก้า
ไข่บอกให้ไข่ให้โชค
ใคร
จ้ะ
สมหวังเอามาให้สองพันห้า
จ้ะ
มาจากวัดพันพุ่นละ สมหวังซื่อสัตย์ ดีเออ
จ้ะ ค่ะนี่ก็ เป็นเลขปู่ลายเนาะค่ะแนวทางของปู่ลายเนาะค่ะปู่ลายฝันเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แอดก็มาตามแนวทางของปู่ลายให้เนาะค่ะงวดที่แล้วปู่ลายก็ฝันได้ สาม ห้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางของปู่ลายเนาะค่ะปู่ลายก็ ฝันได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็หกสี่เนาะค่ะพี่น้องแต่แนวทางอัน ตัวฟันธงนั่นปู่ลายนัดมาวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แอดก็สิมาตาม แนวทางให้พี่น้องเนาะค่ะ เพื่อไปสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ คอยติดตามทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทาง มักชอบก็เอาไปลงทุนไปวิเคราะห์ก่อนลงทุนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ การลงทุนก็มีการเสี่ยงเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะขอขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันตลอดไปเนาะค่ะมีโชคมีชัยสำหรับคลิปนี้แอนก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ